กินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ ฟักทองเชื่อมของเราสุกแล้วนะคะ สุกแล้วเนาะ เราไม่ได้ใส่น้ำปูนนะ จริงๆ เขาใส่น้ำปูน แช่น้ำปูนแล้วมันจะอร่อยเนาะ แต่สีของเราก็สีสวยไม่แพ้กันนะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำปูนนะ ถ้าใส่น้ำปูนมันจะแข็งๆ เนาะ แช่ไว้สัก 2 ชั่วโมง แต่นี่เราเชื่อมเลยเนาะ เชื่อมเลยก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ก็คือเรากินแบบธรรมชาติเนาะ ไม่ต้องไป คือเฮาเฮ็ดแบบธรรมดานะคะ ธรรมชาตินะคะ กินแบบใส่ หยิบกินได้เลยนะคะ หยิบรับประทานได้เลยนะคะ แบบไม่ต้องใส่กะทิก็ได้เนาะ ถ้าเราไม่ชอบหวานมากเกินไป อันนี้ก็ตำบักหุ่งตัวพี่น้องเนี่ย ตำบักหุ่ง บ่ทันได้อิ่มอยู่เด้ ตำบักหุ่งกับฟักทอง <laughs> ใช้มือถือเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าขากล้องมันจะล้ม มันล้มมาก ตอนนี้ลมมันแฮง ลมมันแฮงแฮง ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น ไข่ต้ม แล้วก็ฟักทองถ้วยเบ้อเร่อเลยพี่น้องดู ข้าวเหนียวกะหุงเอา หุงใส่หม้อ ผักเกษตร ปอกใส่ อยากกินกะถั่วแข้งเนี่ย พริกเม็ด ตำใส่ในนี่ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างอะแหละ อันใดที่มันแซ่บ ไข่ต้มก็ปอกไปแล้วสองลูก สองฟองเนาะ ยังสองฟองบ่ทันได้ปอก เพราะว่าเนี่ย ว่าสิให้ตาแล้วเอานึ่ง ฟ้าวนำลาว ก็เลยว่า บ่เอาดอกมันบ่สุกอะ บ่มีเวลา ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวถ้าต้องจะไปให้ส่งดอก ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยบ่ได้เชื่อมเบิดเนาะ ทดสอบเบิ่งซื่อๆ เดี๋ยวกินข้าวอิ่ม น้าหอมจะนึ่งไปให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลาวมักนึ่ง เดี๋ยวอยู่ในพระธาตุอยู่ เดี๋ยวนึ่งใส่หัวให้ลาว หม้อไฟเขามีถ่านอยู่เนาะ โอ้ย มีถ่านอยู่ น้าหอมใส่ถ่านไว้แล้ว เดี๋ยวจะนึ่งให้พ่อใหญ่ แต่พ่อลาวมักนึ่ง น้าหอมมักแบบเชื่อมเอาก็ได้ อันเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง บรรยากาศเดียวกันเลย เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวบ่กินหวาน เดี๋ยวยายหอมจะลงคลิปแล้วก็จะไป ปิดคลิปลงก็จะไปเอาหม้อนึ่งมาใส่น้ำแล้วก็นึ่งใส่หวดให้ตาเนาะ อร่อย อันนี้ก็เอาแบบนึ่งใส่หวดเนาะ อันนี้นึ่งใส่หวดก็ได้พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ลาวมักนึ่ง เดี๋ยวยายจะนึ่งใส่หวด ใส่ซึ้งก็ได้นะ แต่ว่ายายหอมขี้เกียจไปหามัน มันหลายอย่างเนาะ มันอยู่หลังบ้าน มันก็สินึ่งใส่หวดให้ลาว ส่วนนี้ก็คือเชื่อม เดี๋ยวลงคลิปก่อน เดี๋ยวตัดคลิปเอาแล้ว เดี๋ยวยายหอมจะไปเอาหม้อนึ่งมา แล้วก็ค้างหม้อนึ่งเนาะ นึ่ง เพราะว่าไก่มันดื้อ ผู้ซอยก็แล่นไปเล่นแล้วพี่น้อง บ่มีผู้เฝ้าไก่ให้เด้บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ ให้ไก่หนีก่อนเด้อ แล้วค่อยจะไปเอาหวดได้เนาะ มันตำบักหุ่งกับนึ่งบักอึ บวดบักอึ เชื่อม บ่แม่นบวด แซ่บบ่เซาบ่ลืม สมหิวสมอยาก สดกรอบๆ ข้าวปุ้น กะใส่ คุยใส่น้ำกลนก็ได้ ผักเกษตรก็มี ผักเกษตร มันสิบ่เบิดแหมพี่น้อง ตำบักหุ่งครึ่งจานแหม เกือบเต็มจานแหม เพราะว่ามันมีเส้นข้าวปุ้นนำเนาะ สิเบิดอะ เนี่ย เอาส่ำนี้ล่ะ ตำบักหุ่ง ซั่วไปแล้วครึ่งหนึ่งเด้ แซ่บๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ